สวัสดีค่ะ
ยกขึ้นเอาดังๆดังๆสวัสดีดังๆ
สวัสดีค่ะ
สบายดีสบายดี FC ทุกคนที่ติดตามช่องบ่าวนิพลคำตากล้าเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้น้องปิ้นกับน้องเหี่ยวจะไปปลูกต้นไม้ปลูก ต้นมะเขือกับต้นมะฮุ่งเนาะต้นมะฮุ่งอยู่ทางหลังน้องปิ้น เดี๋ยว เราไปปลูกต้นมะเขือกับต้นมะฮุ่งปลูกอยู่พุ่นละเนาะโซนทางพุ่นละที่น้องปิ้นเคยถ่ายลงนะเนาะ ตอนนี้ก็ต้นใหญ่แล้ว เมื่อวานนี้น้องปิ้นก็ใส่ปุ๋ยฮอนบ่
ค่ะ
ฮอนไปเดี๋ยวเราพาป้ากับลุงไปปลูกต้นไม้เนาะ ลากคนขึ้นรอเด้อ ไป
ไปปลูกอยู่สระเหรอ
บ่ปลูกทางนี้
อ๋อ
อ่ะคน แผนกคนนะ คนต้นไม้เด้อต้นมะฮุ่งไปเด้อ คนไปใส่ล้อเขาเด้อลูกเด้อ
จะใส่เหรอ
คนเด้อล้อเขาจอดอยู่อันนี้ ต้นผักติ้วเนาะกำลังป่ง ต้นมะฮุ่งน้อย เอาลงดินแป๊บเดียว ทางนั้นน้องปิ้นเอาลงดินแป๊บเดียวใหญ่ คันเขาเอาไว้ในอันนี้มันก็นานใหญ่เนาะเพราะว่าดินอันนี้มันน้อย เอาลงดินหากมันไปได้เอามาคนเอาแม่ลูก
แม่จับมาให้เราอยู่นี่
หื
แม่จับมาให้เราอยู่
มาคนซอยแม่เร็วๆ ไปคนซอยแม่เด้อจังได้ปลุกเสร็จเร็วๆเด้อ ไปบัดนี้ พูดไปคน อันนี้จะเป็นต้นกระทกลกเนาะน้องปิ้นปลูก เดี๋ยวเอามักบวบมาลงนำ หานเฮาน้องปิ้นยังสั่งมักบวบอยู่
แม่อยากเล่นสเก็ตบอร์ดที่เป็นสอง
เป็นอะไรสกินบอร์ด
แบบ มีล้อหนึ่งอยู่ตรงหมองนี้กับล้อที่สองอยู่หมองนี้แต่มันกะซิมี่เอาขาถนัดไว้หมองนี้แต่กระไตไป
บ่ แม่บ่รู้จัก จับไปคนไปแล้ว ไว้ได้บ่สองอัน
ไปได้
ยกเลย เอามาให้แม่จับอันนึง โอ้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 ต้นไม้หมุน
เมื่อกี้หลักเกือบได้กิน
ไป บ่
แต่ว่าเขาปะ
ไปใส่ล้อเด้อ นางเอกน้อยนางท่าบ่ ป้าเดี๋ยวเราไปลงต้นไม้ทางพุ้นกันเนาะลงต้นมะเขือกับต้นมะฮุ่งแล้วเราจังไปใส่ปุ๋ยต้นมะพร้าว ไป จำดีๆเด้อ คาซิ่งเด้ ลงอ่ะ ชุบ จอดแล้ว ลงได้ปะ เดี๋ยว พี่น้องที่เอาท่าอยู่นี่เนาะเดี๋ยวน้องปิ้นสิไปเอาอันขี้แกบ กับขี้งัวผสมกันนะคะเอาลงมา ลองหุมกันเนาะหุมที่เราขุดไว้ แล้วเราเอาขี้ฝุ่นใส่ก่อน อย่าท่าเด้อ มัวเมากับป้ากับลุงท่าเดี๋ยวแม่ไปเอาขี้กันกันเด้อ
ขี้ม่วง
อันนี้กันหลานมาเล่นนำเนาะแม่เพิ่นมาฝากไว้ แม่เพิ่นไปอุดรสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
น้องปามกับน้องดา <laughs> น้องดาเป็นสาวแล้ว
แม่นกไปกรุงเทพ
ฮะ
แม่นกไปเที่ยวเครื่องบิน
บ่ ป้านกไปไอ อุดร ไปธุระอุดรกันเลยมาฝากหลานไว้นำเนาะ ป่ะเดี๋ยวสิพาปลูกต้นไม้ เดี๋ยวหน้าสิพาปลูกต้นไม้เด้อ ไปมาพี่แล้ว ต้นมะฮุ่งเดี๋ยวไปเอาต้นมะเขือ
อันนึงของน้อง
อันนี้ก็เป็นขี้แกบกับเป็นขี้งัวน้องปิ้นผสมกันเนาะ เอาห้อง หลุมที่น้องปิ้นขุดไว้นี่แหละ เดี๋ยวพาหลานปลูกต้นไม้ไว้นี่ <laughs> เดี๋ยวน้องปิ้นสิไปจิ้มเอาต้นมะเขือเนาะเอาอันนี้ลองกัน
ไม่
เอาอันนี้ลองก้นหลุมกันมันจะงามเนาะ
เราหาเสียม
อย่างนี้ใส่
นี่
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเพิ่งปลูกเอาไว้ก่อน
นี่หนูจะขุดไว้ก่อนพี่ปามเอาอันนี้มาใส่ในตะกร้าหนู เนี่ยเอาใส่ให้หน่อย พี่เอาต้นนี้ พี่ปามเอาต้นนี้ ไม่ของพี่ด้า
เดี๋ยวเอาลงมาตั้งไว้ก่อนลูก ตั้งไว้ข้างล่างก่อน
แม่เวลาของขุดหลุมนะ โอ้ย
เดี๋ยวเราไปเอาต้นมะเขือกันเนาะไปจี้มาต้นมะเขือแล้วค่อยมาปลูกพร้อมกันไป เด็กๆ <laughs> น้ำปิ้นเปิดน้ำไว้เปิดสปริงเกอร์ไว้ หดผักยามมื้อแลง นี้ออกดอกแล้วเด้นี่พี่น้อง ต้นดอกไม้ที่น้องปิ้นเว้านะ ออกดอกแล้ว จะได้ดอกมันบานมันกันสีงามเนาะ มันมีสีม่วง สีชมพู กับสีขาวอ่ะ สีชมพูอ่อนๆ อันนี้
พี่ด้าหนูขอหน่อย
มีสีม่วง สีชมพู สีขาวเนาะ เดี๋ยวน้องปิ้นเอาต้นมะเขืออยู่นี่ล่ะ
แมวมันลบ
อันนี้ก็เป็นผักอีหยัง ผักอีหยังเนาะ ลืมละ ผักตุ่มบ่ ที่เขากินกับลาบเนาะ น้องปิ้นเอามาลงใหม่ อันนี้ก็เป็นต้นอันผักขาหรือว่าผักเน่า เดี๋ยวเราสิจิ้มเอาต้นมะเขืออยู่นี่เนาะ เนาะค่ะ น้องปิ้นก็หากเอามาลง
พี่ด้าดูชุดเจ้าหญิงสวยไหม
เนาะค่ะ เดี๋ยวเอาต้นมะเขืออยู่นี่
พี่ปามพี่ด้า
เอามาจับไว้นี่ นี่มันนั่งดีเด้อ
ได้ละจับเอง
อันนี้เป็นต้นมะเขือที่น้องปิ้นหว่านไว้เนาะ
ไม่จับเอง
เปลี่ยนกันลูก จับดีๆ เด้อ อย่าให้ขี้ดินมันหลุดเด้อ
ไม่ เพราะพี่ปานเป็นคน
กิจกรรมวันหยุด <laughs> พาเด็กน้อยปลูกต้นไม้
เพราะพี่ปานเป็นคนถือกระถาง
มื้อนี้วันหยัง
วันนี้วันอาทิตย์
หือ
วันหยุด
ฮู้แต่วันหยุด บ่ฮู้วันหยังบ่
วันเสาร์กับวันอาทิตย์กับวันหยุด
บ่ อ๋อ เสาร์อาทิตย์หยุดบ่ มื้ออื่นเด้ มื้ออื่นวันหยัง
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน มื้ออื่นวันหยัง
วันจันทร์ โอ้ยพี่
วันจันทร์
น้องหนูชอบ
เบิ่ง เดี๋ยวแม่เฮ็ดให้ พากันเอาลงไปตั้งไว้หลุมถ้าแม่เด้อ
จ้ะ
เดี๋ยวแม่สิไปเอามาพี้
เฮ้ย ละ
เอามาพี้
แม่ เมื่อกี้ละเหยียบหลุม
ต้นผักหอมเราก็เอาออกเนาะ ไปใส่ถังไว้ ถ้ามีเอาใส่ มาจับดีๆ เดี๋ยวตั้งใส่หลุมไว้เด้อ
แม่ หนูจะเอาตั้งใส่หลุม แม่
เอาแบ่งกัน แบ่งกัน เอาให้ปาล์มเลยนี่ จับดีๆ เด้อ
อีกอันหนึ่งสิ
เอาเรียงคิวกันแม่ ต่อคิวกัน
พี่ปาล์มดู หนูได้อยู่ใกล้พี่ปาล์ม แต่พี่ด้าไม่ได้อยู่ใกล้ ฮัดชิว ฮัดชิว พี่ปาล์มเอาน้ำมา
หอมน้องปิ้นหว่านเม็ดมันไว้เนาะ มันขึ้น
ขอใกล้ๆ เอง
ไม่ได้แบบนี้
เห็นไหม มันเกือบจะหลุดแล้ว เห็นไหมพี่ด้า
เอ๊ะ มันบ่หลุด มันบ่หลุด
เมื่อกี้มันเกือบจะหลุด ต้นนึงก็ของ
ດຽວ ດຽວ ໄປ คนละหลุมเด้อ เดี๋ยวลงหลุมนี้ลูก นี่ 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 เที่ยว เที่ยว เออ มานี่ เที่ยวลงหลุมแล้ว ยับมาอีก ยับมาอีกลูก กิจกรรมตอนแลงเฮา พาเด็กน้อยปลูกต้นไม้ ດຽວລູກ ດຽວ. ອ່ະ ຕົ້ນມະເຂືອ. ອ່ະ ຄົນລະຫຼຸມເດີ. ຍັງຫຼາຍຂຸມບໍ່?
ຍັງ. ບໍ່ຍັງເລີຍ.
ຄົນລະຕົ້ນລູກ ຄົນລະຕົ້ນ.
ໃສ່ປາຄົນລະຕົ້ນ.
ເອີ ຕົ້ນນ້ອຍຕົ້ນໃຫຍ່ ດຽວປູກມັນກະງາມຄືເກົ່ານັ້ນລະ. ໝົດຍັງ? ເຫຼືອອີກຫຼຸມໜຶ່ງ. ອ່ະ ເອົາໄວ້ກ່ອນ ອັນນີ້ດຽວຄ່ອຍປູກໃໝ່. ຫຍ້າ ຕົ້ນໄມ້ໃສ່ແລ້ວເຮົາກະຖົມເນາະ ເອົາດິນລົງໄປຖົມແລ້ວກໍຫົດນ້ຳມັນ ຈັກໜ້ອຍໃຫ້ຮາກມັນຕິດ ຈັກໜ້ອຍແລ້ວເຮົາກໍເອົາຂີ້ໄກ່ລົງໃສ່ ເອົາຂີ້ໄກ່ໃສ່ຫົດນ້ຳມັນກະຂຶ້ນເລີຍລະບັດນີ້ ມັນກະຕິດງາມເລີຍເນາະ. ທີ່ມັນຍັງວ່າງຫຼາຍຢູ່ ບໍ່ປ່ອຍໃຫ້ທີ່ວ່າງ ປູກໄວ້ອອກໝາກເຮົາກໍໄດ້ກິນ. ຕອນທີ່ນ້ອງປິ່ນເອົາລົງຊຸມນີ້ກໍສ່ຳນີ້ລະ ເອົາລົງດິນແປັບດຽວ. ຖົມເນາະ ຖົມ ພຸ້ນ ພຸ້ນ ຫຍັບຖົມໄປພຸ້ນ ຈັບຕົ້ນມັນຕັ້ງຂຶ້ນດີໆເດີ ພຸ້ນ ໄປຖົມຕົ້ນພຸ້ນລູກ.
ຕາມເອົາດິນໃສ່
ບັກລູກ ມັນຖ້ວມໂພດ ອັນນັ້ນມັນຕາຍ. ດຽວນັ່ງໄດ້ແລ້ວ.
ผู้ซอยเฮาก็หลายคน คิตตี้ไปแม่บ้าง บ้าง มันเป็นตาขึ้นอยู่บ่ลูก ฮะ มันเป็นตาขึ้นอยู่บ่ คือถมคักแท้ <laughs> พุ้นน่ะ ต้นนั้นล้มเอาขึ้นนั่น จับตั้งขึ้น
ต้นนี้ไหล
บ่จับจังซั่น เดี๋ยวต้นมันหัก จับต้นมันน่ะ เอาขี้ดินใส่จังซี่
แม่
เฮาก็ลงแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ เป็นสาวแล้ว แป๊บเดียวเป็นสาวแล้วน้องดา อันนี้ก็จะเป็นต้นมะอึเนาะ ที่น้องปิ่นลงนะ งามแล้ว ต้นนั้นก็แตกยอดแล้ว หาก็ใส่ฝุ่นขี้ไก่ ใส่ขี้ไก่พุ่นละยาวให้พุ่นเนาะ ปลูกไว้กิน ดอกไม้ก็ปลูก โอ้ คือลมแท้ พายุมาอีกแล้วบ่ <laughs> อย่าลมเด้อ มาก็ได้ ฝนลด ว่าแต่อย่าลม อันนี้ก็ทางเนาะ ทางเข้ามาบ่ไกล บ่ไกลจากทางใหญ่ เข้ามาก็สิเห็นต้นดอกไม้ ต้นมะเขือ ต้นมะฮุ่ง ต้นมะอึเนาะ ที่น้องปิ่นลงไว้
แม่รู้ว่าไว้แหละ แต่อีหยังแต่ลง
มะเขือกำลังงามเนาะ ที่น้องปิ่นลงนะ ต้นมะฮุ่งนะงามแล้ว ใหญ่แล้ว พอแล้วลูก มันสิตายก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาหดน้ำมันปะ เอาไปใส่ปุ๋ยกันปะ เดี๋ยวเอาล้อไปใส่ขี้ไก่กันเนาะ โอ้ย เป็นตาใหญ่เลยเด้เนาะ ต้นไม้นี่ สามสาวปลูก ปะ เดี๋ยวน้องปิ่นพาไปใส่ปุ๋ยต้นนั่น มะพร้าวกันเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาหดน้ำมัน เดี๋ยวค่อยมาหดน้ำทีหลัง เดี๋ยวมันสิค่ำก่อนเนาะ ไป เด็กๆ ขึ้นล้อ ไปด้า ขึ้นไป
อย่าไป อย่าไป
สามสาวขี่ล้อ ไป เดี๋ยวเราแวะเบิ่งแผนกเฮ็ดเฮือนกัน โอ้ ลอบงามเลยมื้อนี้ บ่มีฝนมาใส่ <laughs> ลอบงามเลยนี่ ลอบ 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 ทางใน เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนมันแล้วพุ้นละเนาะ มันสิงามเนาะ เดี๋ยวพาแวะเบิ่ง <laughs> ช่างเฮ็ดบ้านกัน มื้อนี้บ่มีแนวจับแล้ว น้องปิ้นก็เลยบ่ได้จับซ่อยเนาะ เพราะแล้วมื้อแล้ว มีแต่เชื่อม เชื่อมเฮ็ดนำบ่เป็น ยังบ่เคยหัด ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
สวัสดีครับ เชื่อมแข็ง เชื่อมแข็ง
บ่มีแนวจับแล้วเนาะ
โอ้ โอ้
บ่มีแล้ว ไป เดี๋ยวเราไปใส่ปุ๋ยกันต่อเนาะบัดนี้เนาะ นี่ก็ลมวี่วี่ มื้อเช้านี่ประมาณตี 5 ครึ่งนี่แหละ ฝนตกลงมาหน่อยหนึ่งเนาะ ทอดแทดทอดแทดลงมาหน่อยหนึ่ง มื้อนี้ตอนบ่ายๆ ก็มาอีก พอดีดินลายนี่แหละ โอ้ย บรรยากาศยามมื้อแลงพุ้นนะ เย็น <laughs> เด็กน้อยท่าอยู่พุ้นแล้วเนาะ ไป เดี๋ยวเราไปใส่ปุ๋ยกัน นี่นะ ปุ๋ยเฮา ขี้ไก่ เป๋าละ 25 บาท น้องปิ้นไปซื้ออยู่คำตากล้า เดี๋ยวเฮาก็สิใส่ไล่ไปพุ้นแล้วเนาะ ใส่หลายเลยเค็มขี้ไก่อะ ใส่หลายเลยตาย อยากให้มันงามหลาย ผักตายซ้ำ เดี๋ยวน้องปิ้นก็ใส่ฝั่งทางนี้เนาะ เหลือสองต้น ใส่แล้วสองต้นก็แล้ว หยุดเลยสองโตน่ะ <laughs> ถ้าจอบกินปลา ดอกไม้งามงามพุ้นนะ ที่เฮาเอามาปลูกยามฝน ปลูกปีกายนี่เนาะ เดี๋ยวนี้มันคลุมดินเบิดแล้วพุ้น ดอกมันก็งามพร้อม เหลืองเลยดอกมัน พากันเฮ็ดหยังกันฮะ โอ้ บรรยากาศดีดีพู้นนะ ลมมื้อนี้ ลมวีวีมันบ่ฮ้อนเนาะ บรรยากาศดี เด็กน้อยก็เล่นกัน อย่าพากันใกล้สระเด้อลูกเด้อ โอ้ ดอกอันนี้งามแท้พู้นนะ มันขึ้นดอกมาละ
ค่อยๆลงนะ
เรื่องเลยเนาะ คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาปลูกต้นไม้เอาไว้ให้เด็กน้อยถ้าเบิ่งเนาะ ถ้าเบิ่งตอนต้นไม้มันขึ้น ตอนมันออกหมากออกหยัง ตอนมันใหญ่เนาะ ให้เด็กน้อยมาเก็บเอา เอาเจ้าใส่ถุงไว้ <laughs>
ตกแต่งสวยงาม
เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้กะน้องปิ่นกับน้องพี่แอลกะฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะ เอาฝากก่อน
อย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวนิพล คำตากล้าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวนิพล คำตากล้า เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราแหน่เด้อ สบายดี
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
พี่ปาแมว